สวัสดีค่ะ เจอกับโค้ชสมาร์ทพลังจิตนะคะ เจ้า TikTok นะคะ เดี๋ยวมีอะไรมาทดลองให้คุณด้วยนะคะ ไม่ผิดไม่ถูกไม่ถูกไม่ผิดนะคะ คุณเห็นอะไรไหมคะ คุณเห็นอะไรไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หลายคนนะคะ เห็นเศษฝุ่นมาเป็นขยะเท่าภูเขาได้ เพราะฉะนั้นหลายคนนะคะ อาจจะรับพลังไม่ว่าจะเป็นข่าวลบ เรื่องลบ หรือว่าความคิดลบๆ แล้วจะทำให้นะคะ จะทำให้ตัวเองมีอุปสรรคนี่เองค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกนักโปรแกรมจิต นักบำบัดจิตหรือว่านะคะ คนเรียนพลังจิตมาเขาจะไม่เอาเรื่องเล็กๆมาเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็กระดาษจริงๆแล้วมันสีขาวเยอะมาก สีขาวเยอะมาก ถ้าคนไหนเห็นสีขาว ให้ความสำคัญกับสีขาวนี้ชีวิตคุณรับรองค่ะ ไม่มีคำว่าทุกข์ ไม่มีคำว่าบ่น ไม่มีคำว่าอารมณ์เหวี่ยงใส่คนเองใส่ตัวเองและคนอื่นนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ คุณจงจดจำในสิ่งที่ขาวสะอาด หรือว่าท้องฟ้าที่สีคราม ท้องทะเลสีคราม จะทำให้นะคะ สภาวะจิตของคุณนะคะ เบิกบานแจ่มใส ยิ้มได้หัวเราะได้ แล้วก็จะเสพหรือว่ารับข้อมูลข่าวสารเรื่องดีๆง่ายมากขึ้น จะได้กินอิ่มมากขึ้นจากโลกภายในสู่โลกภายนอกค่ะ การที่คนเรานะคะ ถอนหายใจบ่อยๆ แสดงว่าโลกภายในเขามีความกังวลใจทุกข์ใจออกมาทางภาษากาย คือถอนสายบัว ถอนลมหายใจ กระทืบเท้าหยิกตัวเอง หรือว่านะคะ ทุบตีตัวเองเห็นไหมคะ หลายคนเป็น แล้วไม่รู้จักวิธีการปลดล็อกให้กับตัวเอง มันก็เลยนะคะ ขอให้เกิดอุปสรรคปมในจิตขยะในใจ ปมในใจขยะในจิตนี่เองค่ะ เพราะฉะนั้นที่สำคัญค่ะจงมองเฉพาะสีขาวค่ะ จงมองในภาพสีขาวกระดาษสีขาวนะคะ รับรองชีวิตคุณนะคะ